ปีใหม่เขาเจ้าบ่ลงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเล่นแล้วลงมากวดปลาแคมท่ายามซุ่มๆพี่น้อง เอาสบายดีพ่อพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องลงท่าพี่น้อง หลังจากเล่นปีใหม่ตอนกลางวันแล้ว ตกกลางคืนตอนหัวค่ำพี่น้อง ลงกวดปลาแคมท่าว่าสิหมานบ่พี่น้อง ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ หากับแกล้มพี่น้อง นี่ ใครกวดก็กวดพี่น้อง เฮ็ดพี่น้อง ลุ้นนำกัน ว่าสิหมานบ่ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง ขาวถืกกับไฟเหลื่อม ขาวเหลื่อมอยู่มะมะพี่น้อง อืม หากับแกล้มพี่น้อง ยามค่ำคืน หาอยู่ยกโป๊ะ เยียบเยี่ยมมันพี่น้อง โอ้ กับไฟขาวสำดอกงิ้วพี่น้องเนาะ เออ พี่น้อง หากับแกล้มกับแกล้ม ยามค่ำคืน หลังจากเล่นปีใหม่ตอนกลางวันแล้วพี่น้อง หรือว่าสงกรานต์พี่น้อง ยามค่ำคืนหากวดปลาเฮ็ดกับแกล้มเพิ่นว่า แฮงพี่น้องเบิ่ง อ่า ตอนเอาขึ้นเลยเนาะ เพิ่น โอ้ หมานหมานหมานพี่น้องหมาน มื้อนี้ ได้กับแกล้มแล้วเพิ่นว่า อืม พี่น้อง โอ้ ได้อยู่เนาะเพิ่นว่า อืม อ้าว วันนี้ จมขึ้นพี่น้อง จมขึ้น อ้าว เอาขึ้นมาบัดนี้พี่น้อง กำลังรวมกันเข้าพี่น้อง อืม โอ้โห กำลังหาขาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ว่าอะไรกับแกล้มแล้วมื้อนี้ อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หมานหมานมื้อนี้พี่น้องหมาน ได้กับแกล้มนี่เห็นบ่เนาะ ได้อยู่มื้อนี้ กับแกล้มยามค่ำคืนพุ่นน่ะ ไปบัดนี้พี่น้องหาหม้องปลดก่อน หอบขึ้นแคมฝั่งพี่น้อง อ้าวแคมฝั่งหอนหาดทรายพอดีพี่น้องมื้อนี้ หาที่ปลดปลาก่อนติ นี่พี่น้อง ได้กับแกล้มแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่งโซ่ โซ่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เออนะ เอาปลดบาดนี้พี่น้อง กับแกล้มกับแกล้มมันว่า อืมหมานหมานหมานถ้าชอบคลิปนี้ก็ได้กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ